โส ยะถา ติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาโน สุขัง พะลัง
สัพพะพุทธา
นุภาเวนะ สัพพะธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง นานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฏกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพ ปะริวารัง กะฐินะทุสสัง อิดานิ โข ภันเต อิทัง สะปะริวารัง กะฐินะทุสสัง สังฆัสสะ กะฐินะทาราระหะกาเร เยวะ อุปันนัง อิติเสสะกะ
เราเตรียมไว้เลยครับ อ้าว ได้เดินทางเข้ามาใหม่ ได้ที่นั่งยัง ได้ข้าวตักบาตรยังครับ เดี๋ยวเตรียมไว้
เดี๋ยวแหนอยู่ข้างใน
เราหุงข้าวเตรียมใส่บาตรไว้สองหม้อนะครับ สองหม้อนะครับ คำว่าใช้ประโยชน์จากวัดนี่ยังไงครับ ก็คือมาสร้างบุญสร้างกุศลกับที่ทางวัดได้เตรียมไว้
นั่งก็ได้ ยายนั่งก็ได้ครับ นั่งใส่ก็ได้ครับ ยืนไม่ไหวนั่งใส่
ท่านก
ไหลอะ
ใครเนี่ย คุ้นหน้าจัง
มันรู้จักกัน
คนที่ไหน
ทั่วไป
โอ้จวบโอ้
เดี๋ยวพาใส่บาตรก่อน ใส่บาตรก่อน เอาวางไว้ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปจับอ่ะ เอาใส่บาตร เนี่ยใส่ฝั่งเนี้ยอ่ะ
ครับเดี๋ยวรอท่าน
ก็ได้เดี๋ยวพาเขาท่าน จับด้วยกัน
ข่าวคราวทางด้านเศรษฐกิจ ก็ทราบว่าจะมี นักธุรกิจ ต่างเมืองนำสินค้าลงเรือ สำเภาเนี่ยถึง500ลำ โอ้ เลยคิดว่านี่คือเป็นเรื่องที่โชคเป็นข่าวที่ดีมากๆ เขาก็ไปที่ท่าเรือ ก็ไปดูสินค้าในเรือต่างๆ ก็หลากหลาย ไปเจรจา หัวหน้ากองเรือ ว่าขอเหมาทั้งหมด500ลำได้ไหม เขาบอกว่าได้ โดยจ่ายเงินครึ่งหนึ่ง
โน สุขัง ภา รัง
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพมรัตนังสังฆรัตนานุภาเว นะจตุราสีติสหัสสธัมม ขันธา นุภาเว นะปิฏกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เตโรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพ
พุทธังปูเช มะ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ต่อไปพึงเข้าถึงไตรสรณคมน์ มีพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ไว้เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปนะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Namo tassa
bhagavato
bhagavato
arahato
arahato
sammā
sammā
sammāsambuddhassa. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญโปรดรับ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญโปรดรับแล้ว
โปรดกางกฐินด้วยผ้าผืนนี้
โปรดกางกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ต่อไปก็เจ้าภาพการรักษา ขอขอบคุณที่
ไม่ต้อง ลำดับไปเลยครับ
กาทินัตถาราระหการเยวะอุปันนาโอกาทินัตถารัง อุดาหุนากังคาติ
ติหิวุตังภะคะวะตา นาสังโฆวาคโนวากัตตาริตุง โย ชินะจิวโรวาตุปนะจิวโรวาโยวาปนะอุหวิสติ
สมาดัปปะโกสมุเตชโกสัมปาหังสโก พหุนังอาจาริโยวาหุตวาโอวาทโกอนุสาสโก
ทินาตุสะปริวารภูตัง ติจีวรังวัสสาวาสิกทิฏฐิกา
พระกลับก่อนก็ได้นะไปกลับก็ยกไปรอ
จะกหัตถากายตาสุขังปริปุญชันโต อะยังภะวะมะภาโคเตระสปาปุมาติภิกขุจะสามเณราจะกหัตถาจยถาสุขังปริปุญชันโต
เจ้าภาพที่อยู่ด้านนอกนะครับยก บริวารกฐินเข้ามาด้านในเลยนะครับมาถวายท่านหลวงพ่อกล้าสิงห์นะครับเชิญครับ ครับ ครับ และจากนี้พอ แต่ละต้นนะครับที่เรานำไป ถวายนะ เครื่องครัวบริวารกฐินทั้งหลายนะ เดี๋ยวบริวาร อันนี้หมอนอะไร หมอนร่วมถวายกฐิน นะครับ ก็รู้จำนวนของเราถ้าเราเอาลงมาจาก ขยับขยายพื้นที่ดินกำลังศรัทธาของพวกเราทุกคนร่วมสร้างบารมีกับท่านอาจารย์แล้วก็ เมื่อวานท่าน มาเป็นเองเขาก็จะมีภารกิจพวกเราที่อยู่ชุมชนใกล้ๆหรือว่าจากที่ห่างไกลนั้น ได้เดินทางมาร่วมสร้างบารมีกัน เราใช้
ก็มอง จะติดตามกันมาด้วยนะครับ
นะครับร่วมทำบุญ
แผ่เมตตาอุทิศไปยังบุพการีของพวกเราทั้งหลาย ตลอดทั้งบุคคลที่รักและเคารพ สำหรับพวกเราทั้งหลาย พึงพากันแผ่เมตตาอีกด้วยศรัทธากุศลกันนะ ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาครัง
จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะ ลัง
ที่อยู่กับครูบาอาจารย์ เป็นความปลื้มใจ ไม่ทราบว่าจะกล่าวอะไรจึงจะเหมาะสมกับความเมตตาของครูบาอาจารย์ และกับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ได้เห็นศีลายาจวัตร ของครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นที่ปลาบปลื้มและ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ไม่ทราบว่าจะหาคำกล่าวใดๆ มาสำหรับ ความเมตตาของครูบาอาจารย์ จึงขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้จำ สิ่งที่ได้เห็นในศีลายาจวัตรของครูบาอาจารย์ ขอพวกเราทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนา สาธุการ ในความเมตตาของครูบาอาจารย์ซึ่งมีครูบาโพ บุญธรรมสุริยาโน มาเป็นประธานสงฆ์ในปีนี้ขอพวกเราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธุการ3 ครั้งด้วยกันเถิด สา สา สา
วันนี้ที่ช่างภาพ หรือว่าวัดเขาช่างภาพจะร่วม ของวัดได้นะชื่อ ข่าวสารวัดเขาแจงเบง เรียนเชิญ อาจารย์ไพฑูรย์
นะครับ รับวัตถุมงคลครับ เป็นของที่ระลึกในงานทอดกฐินวันนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ
อ๋อที่มึงบอกว่าจะเลิกไป
โอเค อะไรนะครับ ลู่เหรอ ลู่เลือด ทำมาจาก
มันก็เหมือนลาบแต่ว่าเขาใส่เลือดซะส่วน
อ๋อ
ค่ะ ปกติมันจะดิบนะคะเขากินกันลูก
เขาทำให้สุกก่อน
ค่ะแต่นี่คั่วให้มันสุกจะได้ไม่เสีย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แต่เดิมมันต้องเป็นเลือด
น้ำเลยนะคะ ตัดได้เลยค่ะ
เอาไปแล้วน้ำ
ประมวลมันทำได้เลย น้ำประมวลทำ
แยกไปตักไอศครีมแยกไอศครีม
ขออีกขันได้ไหมคะ ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
คือในรูปแบบการปฏิบัติการยุคหลัง พระสมศักดิ์ที่เป็นของลูกหลานนั้น ถ้าจะไม่ดูแลก็เขาอาจจะไม่
เขาบอกอร่อยมากเลย
นะ หนึ่ง
มีที่อนาคตอยู่เก่งๆมีสุขความสุขเนาะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ฉะนั้น ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์เรียนเชิญ นะครับทุกท่านที่
ขอโชว์หน่อยครับ ขอโชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยโอ้ยขนลุก โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ทางรัตนานังธรรมังรัตนานัง
ครับครับ
เจ๊เจ๊
อืม เสือบัวครับของแท้
ศิษย์หลวงพ่อเรือง
ที่